สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง After the Match นะครับ ประจำวัน เสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็อาจจะเข้าวันที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ได้นะครับ ผมแล้วแต่นะ แต่ว่าเอา ยี่สิบเอ็ด แล้วกันนะครับผม เพราะว่า ก็เราเตะคู่วันเสาร์นะครับผม ผมก็ไอช่วง คลิปก่อนที่บอกไปตอนแรกเข้าใจว่าแบบเออไอเราคู่เตะคู่ห้าทุ่มครึ่งนึกว่าแบบจะเป็นคู่สุดท้ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่กลายเป็นว่ามันมี อีกคู่หนึ่งที่เตะตีสองนะที่เชฟยูเจอกับแมนยูนะครับผม แต่ว่าก็อ่ะมันพลาดไปเลยไม่ ไม่ได้แบบว่าบอกก่อนนะครับผม โอเค เราไปว่ากันในเกมนี้นะครับ ผมว่า พอจบเกมนะ ช่วงเอาง่ายๆนะครับ คือช่วงก่อนเกม ก่อนเกมจะเริ่มนะ เอาเป็นว่าเราได้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงสมมตินะอ่ะช่วงเวลานั้น กับหลังจบเกม ผมว่า feel คนละเรื่องกันเลยนะ แฟนเชลซี คือตอนแรกก่อนแข่ง ไม่ว่าจะก่อนเกมการคาดการณ์หรือฟอร์มอะไรต่างๆ เสมอก็บุญแล้วนะครับ แต่ ไอ้จังหวะที่มูดิกยิงลูกมหัศจรรย์เข้าไปในช่วงต้นครึ่งหลังอ่ะ คือแบบ โอ้โห เกมนี้มันถ้าชนะนี่จะแบบ สวยหรูมากๆนะครับผมทุกอย่างมันดีหมดเลยนะครับ ฟอร์ม สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงจัดมาวันนี้ เล่นโดยไม่มีกองหน้านะ เท่าที่ดูเนี่ยมันเหมือนกับยืนเป็นระบบ สี่ สี่ สอง เวลายืนตั้งรับ เพราะว่า ต้องเข้าใจว่าวันเนี้ย เชลซีจะตั้งรับซะเป็นส่วนใหญ่ ไม่ใช่อาร์เซนอลแบบตั้งรับนะ เชลซีตั้งรับซะเป็นส่วนใหญ่ เชลซีจะใช้โอกาสเล่น counter attack คือ ตัดบอลได้แล้วสวนกลับ อ่า จะเล่นลักษณะแบบนั้น นะครับ เล่นกันแบบ สี่ สี่ สอง คือ มูดิกกับทาง อ่า โคพาลเมอร์จะยืน จะยืนแบบ แต่ทางมูดิกอยู่ริมเส้น อ่า โอเค คือสเตอร์ สเตอร์ลิง คือบางครั้งนะครับ อ่า สเตอร์ลิงจะอยู่ริมเส้นอยู่แล้ว วันนี้ ให้มูดิกไปยืนซ้าย สเตอร์ลิงอยู่ขวานะ เดี๋ยวผมนึกภาพในช่วงครึ่งแรกก่อน แล้วก็กาลาเกอร์กับทางโคพาเมอร์จะคอยไป press แดนบนประมาณนั้น เล่น สี่ สี่ สอง เวลาตั้งรับ เวลาเล่นเกมรุกเนี่ย คือเหมือนไกเซโดจะยืนต่ำนะครับผม แล้วก็ เอนโซกับทางคาร์กาลาเกอร์ก็ขึ้นไปทำเกมอะไรประมาณนี้ก็ บางครั้งบางจังหวะเอนโซก็ขึ้นไปไล่บอลบางครั้งนะ คือแบบ วิ่งกันช่วย คือสลับกันอะ สลับกันแล้วก็แบบให้ แต่ละคนวิ่งไป press อาร์เซนอลแดนบนนะครับ คือวันนี้เนี่ยมัน เหมือนกับว่าโปเชติโน่ทำให้แนวรุกของอาร์เซนอลเล่นกันยาก เออจัดแท็กติกมาเนี่ยเล่นแบบยากมากนะครับ คือโดยเฉพาะมาร์คคูคูเรย่าครึ่งแรกเนี่ยโอ้โห คือเอาซะแบบ อ่าบูกาโยซาก้าที่เขา อ่าหมายมั่นปั้นมือว่าเออเนี่ยจะเข็นให้ลงตัวจริงให้จนได้แล้วก็ลงได้จริงๆนะเป็นตัวจริงแล้วก็ จะใช้จุด ตรงเนี้ยสร้างความอันตรายให้กับเชลซีแต่กลายเป็นว่าวันนี้มาร์คคูคูเรย่า เล่นแบบในแบบอุดมคติที่ควรจะเป็นนะครับเชลซีนักเตะแต่ละคนน่าจะเล่นแบบนี้ตั้งนานแล้วก็คือเวลา คู่แข่งได้บอล ไม่ใช่รอให้เขาแต่งบอลแต่งตัวจนครบองค์แล้วแบบเขาสามารถลากบอลไปสู่เขตอันตรายได้ มันต้องเล่นแบบมาร์คคูคูเรย่าวันเนี้ย ที่ พอบูกาโยซาก้าได้บอลจังหวะแรกปุ๊บถึงตัวประชิดตัวแล้วก็แย่ใช้เท้าเนี่ยพยายามเล่นกับบอลสร้างความรำคาญแล้วแบบมันเล่นยาก เออมันทำให้การ เล่นของบูกาโยซาก้าวันเนี้ยยากขึ้น นะครับแต่ จนแล้วจนรอดผมก็คิดนะพอจบครึ่งแรกนำแค่ลูกเดียวนะ เดี๋ยวอาร์เตต้าก็ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างมันต้องเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งคือต้องทำยังไงก็ได้ให้บูกาโยซาก้ามัน อ่า เคลื่อนอ่าคล้ายๆแบบ ทำอันตรายมันได้มากกว่านี้คือแบบทำให้บูกาโยซาก้าเล่นได้สบายกว่านี้ไม่โดน อ่าประกบที่แบบทำให้เล่นยากเออเขาก็จะเปลี่ยนแท็กติกการเล่นอยู่แล้วนะครับมันก็เป็นเรื่องปกตินะแต่ผมคาดไว้อยู่แล้วว่า จุดเดียวที่อาร์เซนอลไปปรับในครึ่งหลังก็คือจุดนี้นะครับ แต่กลายเป็นว่า อ่ามันมาส่งผลในช่วงท้ายเกมที่เปิดไปเสาไกลและให้เลอันโดรทอสซาตีเสมอในช่วงนาทีแปดสิบสี่นะครับ ครึ่งแรกเชลซีเล่น perfect มาก perfect ในในเรื่องของการรับมืออ่าผมบอกงี้นะการรับมืออาร์เซนอล โอเคเลยวันนี้คือแบบถ้าไม่นับไอ้สองประตูที่เสียเนี่ยวันเนี้ย เต็มสิบได้แบบเกือบ แปดจุดห้า เกือบเก้าเลยให้คะแนนมากขนาดนั้นเลยนะครับแต่กลายเป็นว่าที่เราไม่ชนะก็คือเราไปพลาด นะครับไป ไปมอบความหวัง แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ให้กับอาร์เซนอลเพื่อตีตามตีเสมอเราก็คือลูกพลาดของโรเบิร์ตซานเชสเปิดไปแล้วแบบ คือผมไม่รู้นะว่าเอนโซ เขามองอะไรสักอย่างหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่แบบตำแหน่งเวลา จะยึดคือซานเชสเข้าใจว่าเอ้ยเอนโซอยู่ตรงนั้นแล้วส่งไปแต่กลายเป็นว่าเอนโซถอยหลังแล้วบอลมันเลยไปหาเดแคลนไลท์เฉยเลยแล้วก็ยิงสวนตูมเดียวแล้วยิงเสียบมุมเลยนะเสียบเสาเลยอ่ะ ยิงสวยมากครับเพราะว่าประตูไม่มีเหลือใครแล้วประตูโล่งๆเลย เพราะซานเชสออกมารับ อ่านู่นเลยครับ ออกมาทางซ้ายมือตัวเองเพราะว่าครึ่งหลังเชลซีบุกจากซ้ายไปขวาใช่ไหม เออไปอยู่ทางซ้ายมือเลย แล้วเดแคลนไลท์ยิงสวนตุ้มเดียวเข้าไปเลย มันเลยทำให้เกิดความหวังเพราะว่า ผมเคยพูดเรื่องกรอบเวลาในเกมไว้หลายโอ้โหคลิปนานแล้วนะครับผมผมจำไม่ได้แล้วว่าคลิปไหนคือพูดกรอบเวลาไว้ช่วงอันตราย ในการในตลอด เก้าสิบ นาทีของฟุตบอลก็คือ มันจะมีอ่าช่วงครึ่งหลังนะผมจะมองว่า นาทีตั้งแต่ต้นครึ่งหลังต้นครึ่งหลังแล้วแต่นาทีสี่สิบหกอ่ะประมาณนั้นสี่สิบหก สี่ห้าสิบหกไล่ไปเลยจนถึงประมาณนาทีหกสิบห้า คือถ้ารักษาสกอร์ได้ก็โอเคแต่ถ้าโดนยิงอ่ะ มันก็จะเป็นแบบการกลับมาของคู่แข่งหรือถ้ายิงนำ หนึ่งศูนย์ มันก็เลยประมาณว่าแบบ สร้าง ความแบบเออความมั่นใจหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเออแต่กรอบเวลาที่อันตรายอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงท้าย มันจะอยู่ราวๆนาทีเจ็ดสิบห้า ถึงแปดสิบห้าเนี่ยกรอบตรงเนี้ย ทีมที่ ตามหลังอยู่ถ้าทำประตูได้ มีโอกาสตีเสมอและแซงชนะหรือโดนโดนแบบคล้ายๆแบบโดนสองลูกอย่างอย่างอาร์เซนอลเนี้ย ถ้าตีเสมอในกรอบเวลานี้ได้เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเนี่ย ถ้าตีเสมอได้ มันจะมีโอกาสที่จะให้ยิงตีไข่แตกขึ้นมามีโอกาสที่จะเสมอได้เออเป็นเป็นประมาณนั้น แล้วก็เวลาสุดท้ายของทีมที่นำอยู่ช่วงเวลาที่อันตรายก็คือแปดสิบห้าถึงทดเวลาบาดเจ็บ คือถ้าคุณเล่น รับมือได้คุมเกมได้ control ได้หมด ยันนาทีเก้าสิบนี้แล้วทดเวลาไป นั่นแหละ ถ้านำอยู่สองลูกด้วยซ้ำนะสมมติ ผ่านกรอบเวลาแปดสิบห้าไปแล้วและ นำอยู่ สองศูนย์ อย่างเงี้ยสมมติ ผมมั่นใจตั้งแต่ตอนนั้นเลยเชลซีชนะแน่ถ้าไม่โดนลูกเด็กแค่ไลน์นะแบบลากไปจนนาทีแปดสิบห้าแล้วอาร์เซนอลเพิ่งมาตีไข่แตก สองหนึ่ง นาทีแปดสิบห้าอะไรประมาณเนี้ยแล้วเชลซีก็ไปแบบ เข้าสู่เกมเพื่อดึงสมาธิตัวเองแล้วแบบคุมพยายามคุมเกมให้ได้ ถ้าผ่านนาทีเก้าสิบไปแล้วทดเวลาบาดเจ็บช่างมันครับ มันก็แบบคือ ด้วยความที่บอลมันเร่งรีบอ่ะมันจะทำอะไรแล้วพลาดมันจะทำอะไรแล้วแบบมันไม่ตามความต้องการของเราทุกอย่างมันดูพลาดไปหมดมันลนไปหมด นะครับแต่กลายเป็นว่าอาร์เซนอลมาตีไข่แตกกรอบเวลาที่ผมบอกเลย เจ็ดสิบเจ็ด ก็คือช่วงเวลาเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเนี่ยกรอบเวลาเนี่ยของทีมที่ตามหลังอยู่ ถ้าทำได้มันก็มีโอกาสนั่นแหละกรอบเวลาที่ผมพูดไว้ ส่วนครึ่งแรก ได้เปรียบกับเสียเปรียบก็คือห้ามเสียประตูช่วงท้ายครึ่งแรก อ่าเนี่ยแหละนี่สำคัญถ้านำตั้งแต่ต้นครึ่งแรกเนี่ยมันก็อาจจะยังพอถูๆไถๆได้อาจจะพลิกเกมตีเสมอได้อะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเสียประตูในช่วงเวลาท้ายครึ่งแรก ไม่ดีครับอืมมันไม่ดี เข้าห้องแต่งตัวไปมันยากเลย จากเสมอ ศูนย์ศูนย์ จะกลับตามหลัง หนึ่งศูนย์ เนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะครับ เอาละ ครึ่งแรกเนี่ยมาได้จุดจุดโทษก็คือ ประตูนะมาพูดถึงประตูนะครับ จุดโทษเป็นจังหวะที่สเตอร์ลิงเปิดไปแล้วมูดิกโฉบมงแล้วก็ อ่าทาง น่าจะเป็นวิลเลียมซาลิบามั้งที่โดนมือโดนแขนเต็มๆเลยนะโหม่งไปโดนมือนะครับคือให้จุดโทษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับ จังหวะนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับเกมก่อนหน้านี้ คู่แรกของวันเนี่ยนะครับคือคู่ลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตัน ที่ลิเวอร์พูลได้จุดโทษ ที่ใครไม่แน่ใจดีอาร์สหรือเปล่าเปิดไปติดแขนไมเคิลคีนอ่ะ อ่า ไม่ต่างกันครับอันนี้ถึงจะเป็น คนละแบบ อริยบทคนละอย่างก็ตามแต่แต่บอลโดนมืออย่างนั้น ถ้าตามมาตรฐานยังไงก็ต้องจุดโทษ ผมก็เลยมั่นใจไงว่าได้แน่นอนจุดโทษ นะครับถ้าตามมาตรฐานไงเข้าใจใช่ไหมครับตามมาตรฐานอ่ะก็ต้องได้นะครับ อยู่ในกรอบเขตโทษคุณไปกลางมือสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างนั้น ผมว่ายังไงก็เห็นด้วยกับทางพวกกรรมการแล้วที่ให้จุดโทษเลยอะไรเงี้ย ไม่มีการตั้งข้อครหาด้วยมันจะมีอยู่บางลูกนึงที่ มีแฟนบอลบางคนที่เขาเอารูปที่ตอนแมนยูเจอกับสเปอร์แล้วแบบเปิดบอลไปติดอย่างเงี้ย ผมมองว่าลูกอย่างนั้นอ่ะ มันห้าสิบห้าสิบเพราะว่ามันไม่ได้แบบ ทำให้ทีมได้ลุ้นประตูจังหวะนั้นอ่ะอะไรประมาณเนี้ยมันห้าสิบได้ก็ได้ก็โอเคไม่ได้ก็แบบ อาจจะแบบเหลื่อมๆนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า แต่ตามจริงมันก็ต้องถ้าเป็นมาตรฐานมันก็ต้องได้นะครับเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ได้ลุ้นประตูไงนะครับผมก็ตามนั้นนะครับก็เลย รับหน้าที่สังหารไปนะสำหรับโคพาลเมอร์ก่อนยิงเนี่ยก็มีเหมือนกับว่า คือมันมองไปสองมุมนะครับมุมแรกเขามองว่า คือ เอนโซจะยิงหรือเปล่านะครับผมเซอร์ลิงก็เลยแบบเฮ้ยให้โคพาลเมอร์ยิงแล้วให้ลูกบอลไปอีกมุมนึงก็คือเอนโซเป็นคนบอกสเตอร์ลิงเพราะสเตอร์ลิงแบบสมมติอยากจะยิงเองเนี่ยสมมตินะครับ อยากจะยิงเองแต่ว่าเอนโซบอกเฮ้ยโคพาลเมอร์รับหน้าที่ ในการยิงจุดโทษนะครับอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเป็นโคพาลเมอร์ยิงเข้าไปนะครับ น่าจะพุ่งคนละทางมั้งนะครับผม ยิงเข้าไปครับนำหนึ่งศูนย์นะครับ แล้วก็จบครึ่งแรกเพราะว่าเชลซีก็สามารถเล่นได้อย่างแบบเริ่มมั่นใจขึ้นในช่วงครึ่งแรกนะจบครึ่งแรกไปก็นำอยู่ หนึ่งศูนย์ มันมันมีอะไรครึ่งหลังเนี่ยครับสิ่งที่น่าสนใจมันอยู่ที่ครึ่งหลังหมดเลยนะครับ มาได้ประตูจังหวะที่ เชลซีตัดบอลได้แล้วสวนนะครับ ขึ้นเกมขึ้นมาโดยมูดิกนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าใครจ่ายออกข้างให้เขานะผมจำไม่ได้ละ เลี้ยงมานะครับผมทางกับซ้ายของตัวเองนะครับผมเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วก็ พอดูภาพช้าเนี่ยมันไม่รู้ว่าแบบเขาจะเหลือบมองเพื่อนหรือจะมองทางดาวิดลายาผมไม่ชัวร์นะนะครับผมก็แบบแค่มึงมองสองอย่างแบบนี้นะครับผมแล้วก็เปิดแบบ มันก็แบบทุกอย่างมันเป๊ะไงทั้งน้ำหนักทั้งทิศทาง มันเป๊ะทั้งหมดเลยนะครับก็เลย <laughs> เข้าไปแบบสวยงามเลยอะเหลือเชื่อนะครับผมเข้าไปเฉยเลยผมยังงงเลยตอนยิงเข้าไปเฮ้ยอะไรวะเข้าไปเฉยเลยได้ไงเนี่ยอะไรแบบเนี้ยคือแบบ อ่าประมาณแบบอุทานเลยเฮ้ย ได้เนี่ยเหรอวะ แบบเนี้ยนะครับผมงงอ่ะนะครับผมแต่ว่าโอ้โหเป็นลูกที่สุดสวยอ่ะ นะครับผมไม่อยากเชื่อนะครับผมก็ สร้างความมั่นใจให้กับมูดิกเต็มๆจริงๆนะช่วงนี้นะครับผมคือยิงได้ต่อเนื่องเลยนะยิงได้เรื่อยๆประมาณนี้นะครับ ทีมชาติก็ยิงได้อะไรอย่างเงี้ยนะผมมากลับมาครั้งนี้ก็ยิงได้นะครับ สองประตูต่อศูนย์นาทีสี่สิบแปด ตอนนั้นนะผมเชื่อเลยว่าทั้งในแฟนบอลในสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วก็แฟนบอลเกือบทั้งโลกเนี่ยที่ดูเกมเนี่ยสำหรับแฟนเชลซีนะ ลุ้นสามแต้มจริงๆอ่ะ เออแบบเนี่ยเกมนี้แน่นอนเว้ยสามคะแนนแน่ นะครับ จนแล้วจนรอดนะครับ มาถึงนาทีเจ็ดสิบเจ็ดอย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่รู้ไปมอบของขวัญอะไรหรือไปอะไรกันนะครับผมก็มันคือแบบ มันจะโทษซานเชสทั้งหมดเลยมันก็บอกไม่ได้นะครับผมผมผมพูดไม่เต็มปากจริงๆอ่ะเพราะว่า เข้าใจว่าแบบเขาตั้งใจจะส่งให้ไปเออให้เพื่อนเปิดเกมส่งบอลไปแล้วให้เอนโซแล้วก็เปิดเกมขึ้นไปนะครับบางคนมันก็บอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เคลียร์ออกไปเลยวะเตะมันโด่งๆไปคือเจตนาเขาคงอย่างนั้นแหละ ส่งไปแล้วเอนโซมันตำแหน่งมันถอยพอดีอ่ะมันถอยหลังไปอ่ะแล้วบอลมันเลย เอนโซจะไปรับบอลมันก็ไม่ทันแล้วมันเปิดไปให้เดแคลนไลท์เฉยเลย นะครับแล้วก็เดแคลนไลท์ยิงสวนตุ้มเดียวเลยครับเข้าเสาไกลเข้าไปเลย ไล่มา หนึ่งสอง นะครับ หลังจากนั้นเชลซีก็ลนเลยครับ ลนตั้งสิบนาทีอ่ะ ลนเลยนะครับพุ่งแล้วก็มาโดนตีเสมอไงจากทอสซาก็ลนอยู่เรื่อยๆจนมันนิ่งช่วงนาทีแปดสิบห้า แปดสิบหกไปแล้วเออเริ่มนิ่งครับ เริ่มคุมอยู่เริ่มตั้งสติเริ่มครองบอลได้อะไรได้แต่ก่อนหน้านั้นนี่โอ้โห ลนไปหมดส่งบอลใกล้ๆยังพลาดส่งออกข้างเฉยเลยอย่างเงี้ย นะครับ จนทำให้อาร์เซนอลมาได้ประตูตีเสมอจากเลียนโดทอสซาลูกนี้ก็ บูกาโยซาก้าเห็นไหมนะครับผมก็สร้างอันตรายจริงๆก็เปิดไปเสาไกลแล้วก็โมโลกุสโตก็คือก็เห็นแหละแต่ไม่ทันนะครับไม่ได้วิ่งตามไปนะครับผมก็โดนทอสซา tap in เข้าไปเสาไกลนะครับผมยิงสวนตัว โรเบิร์ตซานเชสเข้าไปตีเสมอ สองสอง นะครับผมโอ้โห คือแฟนบอลออกจากสนามมันคือมันจะมีแต่คำว่าเสียดาย ผิดหวังอย่างแรงประมาณนี้เลยอ่ะผมมองงั้นนะ แต่ผมมองในจุดดีตรงที่ว่าเออ ผมพูดไว้ใน before the match ใช่ไหมผมบอกว่า เกมเนี้ยผมขอดูว่าเออทีมสู้ได้แค่ไหนทีมเล่นได้ยังไงเจอกับทีมอย่างเงี้ยเจอกับอาร์เซนอลที่แบบเป็นทีมหัวตารางทีมลุ้นแชมป์อย่างเงี้ย เราสู้ได้ขนาดไหนเราสู้ แบบเต็มที่แล้วทำให้สร้างความลำบากใจให้กับอาร์เซนอลมากน้อยแค่ไหนผมดูตรงนั้นเลย แล้วผมก็บอกเลยว่าผมให้คะแนนเนี่ยถ้าเต็มสิบผมให้เกือบเก้าเลยอ่ะ แปดจุดห้าเก้า เลยอ่ะวันเนี้ยเพราะมันเหนือความคาดหมายที่ผมคิดไว้เยอะมากอ่ะ นะครับรับมือได้ส่งบอลกันแม่นช่วงช่วงที่ยังนำสองศูนย์นะแต่หลังจากนั้นช่วงสิบนาทีสุดท้ายโอ้โหไปกันหมดเลยครับสมองสมาธิ สิ่งที่แฟนเชลซีต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะนักเตะเยาวชนอย่างเงี้ยนักเตะอายุน้อยก็คือ เรื่องอย่างนี้แหละความแน่นอนความ ความนิ่งนะครับผมของสภาพจิตใจอะไรเงี้ย พอโดน หนึ่งสอง ผมเห็นสีหน้านักเตะเชลซีถอดสีเลยอ่ะแบบชัดเลยอ่ะ ความกังวลเริ่มในหัวเลยครับ ผมเห็นชัดเจนมากนะครับ แล้วโปเชติโน่อาจจะอ่อนตรงที่ว่าอะไรไหมการควบคุมอารมณ์นักเตะในสนามอะไรเงี้ยการ ดึงสติอ่าคือโปเชติโน่ผมว่าจุดอ่อนเขามีจุดเดียวตรงนี้เลยก็คือการแบบ ไอเนี่ยสภาพจิตใจของนักเตะ เอ่อใส่การเป็นนักสู้ลงไปหรือแบบสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งอะไรเงี้ย แต่ถ้าเขาทำได้ถ้าแบบเขาปรับแล้วก็คือผมว่าพอชคงต้องมีประสบความสำเร็จสักอย่างหนึ่งเพื่อแบบเป็นแชมเปี้ยนสักทีหนึ่งให้ตัวเขายกระดับ แล้วก็เอออาจจะสามารถปรับอะไรตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็ ประมาณนี้แหละครับคือนักเตะพออายุน้อยผมก็เข้าใจเลยหน้ามันถอดสีจริงๆพอ โดนไล่มา หนึ่งสอง อ่ะนะครับ พอตีเสมอ สองสอง เนี่ยมันแทบจะแบบ หัวใจแตกสลายเลยความมั่นใจแต่ว่ามันยังดีนะที่มีสตินะครับยังดีนะที่ช่วงท้ายเกมเนี่ย ยังพอ control ยังพอเล่นกันแบบ มีสมาธินิดนึงไม่ลุกลี้ลุกลนเหมือนช่วงโดนตีไข่แตก หนึ่งสอง นะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็จบเกมไปครับทดเวลาประมาณเจ็ดนาทีนะครับผมก็เสมอไปสองประตูต่อสองนะครับคือแฟนอาร์เซนอลนะโล่งใจผมเชื่อเลยนะครับโล่งใจที่ไม่แพ้แต่เชลซีเนี่ยเสียดายมหันเลยนะผมพูดทับผมพูดคำนี้เลยนะมหันจริงๆนะครับผมที่โอ้โหมันมันเกือบจะมันจะสมบูรณ์แบบอยู่แล้วแต่ก็ นะครับ หายไปวับไปกับตาภายในสิบนาทีสุดท้ายของ เกมนะครับผมนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ ตลอดเก้าสิบนาทีนะลูกเกมอย่างที่บอกนะก็วันนี้ผมชื่นชมโคพาวเมอร์นะวันนี้คลาสบอลดีมากนะครับผมก็เห็นนักเตะเขาโพสต์รูปใน Instagram ว่าเขาได้ Man of the Match ประจำเกมเนี่ยนะครับผมนะ ส่วนอีกคนนึงก็ เตอร์ลิงนะโอ้โห ไอ้ลูกที่ เอ่อไม่ชัวร์ว่าเป็นเซนเชนโก้บางที่พลิกตัวแล้วกระชากอย่างเงี้ยเออแบบเนี่ย เตอร์ลิงผมว่า คือทั้งสองคนแหละทั้งเตอร์ลิงโคพาวเมอร์มัน drop ไม่ได้จริงๆตอนนี้นะครับผมแต่ว่าหลังจากนี้คือเชลซีเดี๋ยวเจอเบรนท์ฟอร์ดนู่นเลยครับวันเสาร์เตะคู่เร็วสุดเลยนะแล้วก็เดี๋ยวมีการสัปดาห์บอลคาราบาวกับแบล็กเบิร์นสองเกมนี้ก็เอาไว้เป็นการเรียกความมั่นใจก่อนจะเจอ ทีมหัวตารางของแท้ นะครับผม ก็คือสเปอร์กับแมนซิตี้นะครับผมก็จะประเมินอีกเหมือนเดิมนะครับว่าเออพอเจอทีมนี้เล่นได้ดีขนาดไหนเจอแมนซิตี้สู้ได้ดีขนาดไหนนะครับผลการแข่งขันผมไม่ได้ ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะก็เหมือนเกมนี้ครับก็คือ หลักๆเอาในหัว หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมดูการเล่นเลยว่าเออสู้ได้ไหม มีอะไรต้องไปปรับมีอะไรต้องไปแก้ ให้มันแบบปีหน้าเราจะได้สู้ด้วยแบบจริงๆจังๆเพื่อไปอยู่หัวตารางกับเขาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็แต่ว่ารูปเกมทำได้ดีมากๆนะผมวางแผนมาดีเลยแต่มัน นะครับเอ่อ personal error นะครับผมก็ความผิดพลาดส่วนบุคคล เหมือนกันนะครับที่ทำให้แพ้ไอ้ทำให้เสมอไปนับชวดสามคะแนนไปสำหรับเกมนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ก็คือผมชื่นชมอ่ะพาวเมอร์ เอ่อลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับผมวันนี้น่าชื่นชมไกเซโดเนี่ย ก็คืออาจจะเป็นแบบคนที่เงียบๆนะแต่ว่า มีส่วนได้ส่วนเสียพอสมควรนะครับเอนโซเนี่ยผมไม่ชอบเขาอยู่อย่างเดียวเลยนะอย่างเดียวเลยนะครับก็คือ การครองบอลเล่นกับบอลเยอะเกินไป อืมจริงๆการออกบอลอะไรช้า คือแก้ไม่ตกจริงๆนะในการแบบคือทำเป็นเกี่ยวบอลแล้วก็จะพลิกหนีคู่ต่อสู้อะไรเงี้ยคือถ้าทำได้แล้วก็ส่งบอลออกบอลให้มันเร็วๆมันก็ไม่มีปัญหาครับเออ แต่ทีนี้แบบคือติดแค่อย่างเดียวผมอยากจะให้อยากจะให้โปรเชตสักอย่าง คืออยากให้โปเชติโน่รู้จุดเนี้ยให้เร็วอะแล้วแบบให้เอนโซไปปรับสักทีอะนะครับเออไม่อยากให้ครองบอลนานเกินไปไม่ต้องมา โชว์เทคนิคอะไรเหนือชั้นอะไรขนาดนั้นมากมายเกินไป คือ การจะเป็น master ในตำแหน่งตรงเนี้ยของเขาเนี่ย แก้แค่อย่างเดียวแล้วก็คือเนี่ย เอ่อการ เอ่อมั่นใจในตัวเองแล้วแบบมั่นใจในความสามารถตัวเองอะไรประมาณนี้นะคือแก้ตรงเนี้ยตรงเดียวเลยนะผมที่ผมไม่ค่อยชอบเอนโซตรงเดียวเลยนะครับผมนะก็ อ่าส่วนคนอื่นๆนะอย่างรีไวโควิลอาจจะมีพลาดบางทำมีเตะเตะ <laughs> มีลูกนึงที่เกือบแบบ ไปไปเตะเข้าทางอาร์เซนอลก็คือจะเตะด้วยซ้ายแต่ เท้าขวาไปโดนบอลซะก่อนเตะวืดไปอ่ะเออนั่นแหละนะผมแต่ก็ค่อยๆปรับไปนะครับผมด้วยอายุนะครับผมปรับปรับไปนะครับผมแล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งก็เรียกเสียงฮือฮาเสียงปรบมืออย่างดังสนั่นก็คือการลงมาของลีสเจมส์นะครับในช่วง นาทีที่แปดสิบสี่นะครับที่ลงมาแทน น่าจะเป็น โคพาวเมอร์นะครับผมที่ลงมาแทนเพราะว่าโมดูเอเก้แทนสเตอร์ลิงนะครับแล้วก็แจ็คสันเนี่ยลงมาแทนมูดิกวันนี้ใช้ตัวสำรองเพียงแค่สามคนเท่านั้นนะครับสำหรับเชลซีก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตลอดเก้าสิบนาทีเนี่ยรายชื่อที่ โปเชติโน่จัดมาก็เล่นหลังสี่นะ มีแบ็คธรรมชาติทั้งคู่ทั้งสองฝั่งแล้วก็เซนเตอร์ฮาล์ฟอ่าจริงๆนะก็ โรเบิร์ตซันเชสนะครับแนวรับก็คูคูรายาโควิลเตียโกซิวาแล้วก็มาโลกุสโตวันนี้มาโลกุสโตเนี่ย จัดการมาติเนลลี่ได้ดีแต่วันนี้ถ้าพอเจอทอสซาเนี่ยผมว่า คือถ้าเชลซีเจออาร์เซนอลอีกรอบนึงผมว่าอาร์เตต้าผมว่าเขาถ้าสมมุติรู้ว่ากุสโตเป็นแบ็คขวาสมมุตินะ ผมว่าเอาทอสซาลงเล่นแน่ไม่เอามาติเนลลี่นะครับวันนี้ ทำได้ดีมากๆครับ จัดการมาติเนลลี่ได้อยู่หมัดนะสำหรับกุสโต ตรงกลางก็เอนโซนะครับผมไกเซโดนะครับผม มันไม่เชิง สี่ สอง สาม หนึ่งอ่ะเวลายืนจริงๆอ่ะนะครับผมก็คือกาลาเกอร์ขึ้นไปไล่ตัวบนเลยเป็นกลางตัวรุกจริงๆอ่ะแต่มือขึ้นไปไล่บนเลยนะครับเป็น สี่ สี่ สอง นะครับแล้วก็มูดิกกาลาเกอร์สเตอร์ลิงแล้วก็โคพาลเมอร์ นะครับผมเป็น false nine วันนี้โคพาเมอร์อย่างที่บอกที่ผมชมแล้วเขาได้ man of the match ไปวันนี้เล่นสามตำแหน่งเลยนะ false nine เบอร์สิบ แล้วก็ลงมาลงต่อบอลต่ำอย่างเล่นแบบเบอร์แปดหรือเบอร์หกประมาณนี้เบอร์แปดเลยโดยเฉพาะช่วงครึ่งหลังท้ายๆเกมอ่ะชัดเลยครับว่าตอนที่เปลี่ยนตัวเอาพวกมาดูเอเก้ลิเจลมาลงมาลงบอลต่ำเลย เออสำหรับโคพาเมอร์นะวันนี้เล่นครบเลย นะครับผมก่อนที่จะเปลี่ยนตัวออกเออผมผมขออภัยนะไม่ใช่ตอนที่ลีเจมส์มาดูเอเก้ลงมาคือช่วงก่อนที่ถูกเปลี่ยนตัวนะครับผมก็ อ่าโคพาเมอร์นะครับผมแบบโอ้โหลงเล่นหลายตำแหน่งมากนะครับผมแบบเต็มไปหมดเลยอะนะครับผมหลาย บทบาทเหลือเกินวันนี้ก็เลยโดดเด่นที่สุดวันนี้นะครับผมแล้วก็ได้หนึ่งประตูด้วยนะครับผม ตัวสำรองที่ใช้ก็อย่างที่บอกครับแจ็คสันแทนมูดิกนะครับผมมาดูเอเก้แทนสเตอร์ลิงแล้วก็ลิสเจมแทนโคพาเมอร์นะครับ สถิติครับอย่างที่บอกก็อาร์เซนอลครองบอลซะส่วนใหญ่ก็อย่างที่พูดไปนะครับคือเขาครองเกมเยอะกว่านะครับแต่ว่า คือในช่วงครึ่งแรกเนี่ยแทบจะทำอันตรายเชลซีได้ไม่มากเลยนะครับผมไม่ค่อยทำอันตรายขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็ ครองบอลไปแค่ สี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะเชลซีก็ยิงไป สิบเอ็ด ครั้งเข้ากรอบ ห้า นะครับ สัมผัสบอลไป หกร้อยสี่ ครั้งผ่านบอลไป สี่ร้อยสามสิบสาม ครั้งนะครับแหมสี่สามสามเนี่ย สี่ร้อยสามสิบสาม ครั้งนะครับ เตะมุมไปแค่ สอง ครั้งเองนะครับผมล้ำหน้า สอง ใบเหลืองอีก สาม ใบก็มี โอพาเมอร์ เดโกซิวาแล้วก็มาร์คคูเรยานะที่โดนใบเหลืองไปเสียฟาวไป เจ็ด ครั้งนะสำหรับเชลซีก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตลอด เก้าสิบ นาทีที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ เอาเป็นว่ามองในแง่ดีแล้วกันนะผมอย่างไป อะไรกับ โรเบิร์ตซันเชสมากมายเลยขนาดนั้นพลาดก็พลาดไปนะครับผมมันก็ช่วยไม่ได้เขาไม่ได้เป็นโกที่แบบสมบูรณ์แบบขนาดนั้นนะครับแล้วก็จะไปโทษ เต็มเม็ดเต็มหน่วยขนาดนั้นมันก็พูดยากอีกถ้าไปดูภาพช้านะให้เพื่อนๆแฟนเชลซีไปดูภาพช้านะ มันพูดยากจริงๆอ่ะนะผมแบบ คือ ก็เห็นเอนโซอยู่นั้นแหละแต่แบบคือส่งไปแล้วเอนโซมันถอยพอดีอ่ะ มันก็ มันก็เลยไม่ไปตรงจุดนัดพบที่ส่งไปแล้วก็โดนเดคไลท์ตัดเกมไป แล้วก็ยิงสวนเข้าไปนะครับผมก็ เข้าใจตรงกันกันหมดนะครับก็คือจุดเปลี่ยนของเกมก็คืออยู่นาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดที่เดคไลท์ยิงตีไข่แตกนะครับผมไล่มา หนึ่งสอง นั่นแหละนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับช่วง After The Match ยังไงนะครับก่อนจากไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจของผมสำหรับวันนี้ในช่วง After the Match เกม London Derby Match นะครับที่เชลซีเปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอลไปสองประตูต่อสองก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ